สวัสดีครับ อยู่กับสายการบิน TakeAof เราพาทุกคนมาที่ประเทศจีนเมือง yichang กับรายการ สาม คูณ สาม Challenger
Uh, yeah.
เดี๋ยวเราจะลงทีมกับบาร์เซโล
One, two, three, final countdown, no time to breathe.
นานะครับ
Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT.
สวัสดีครับ อยู่ในช่อง TakeAof นะครับ วันนี้เราไปกับ ct Tiger อีกแล้ว กับรายการ สามคูณสาม Challenger นะครับ รอบนี้ไปแข่งที่ไหนครับโอม
yichang ครับไม่รู้สะกดถูกนะ yichang
yichang ประเทศจีน รอบนี้เราเจออะไรบ้างครับ
รอบนี้ในกลุ่มเรามีทีมจีนทีมหนึ่งครับ ก็คือจีเจียงก็มีเบลเกรดครับเซอร์เบีย
เซอร์เบีย
เซอร์เบียครับ
เซอร์เบียกับจีนนะครับ เป็นจีนคนละชุดที่เราเจอครั้งก่อน ทีมงานเรามีผม โอม ฟิน แล้วก็
พี่นิว
นี่พี่นิว ผู้เล่นคนใหม่ของเรา และอีกคนนึงยังไม่มา ไอปอนในกลุ่มตอนแรกบอกว่าอะไรนะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแชทคือ
นัดนัดกี่โมงนะ
หกโมงสี่สิบห้าครับ
หกโมงสิบห้าตอนนี้
ตอนนี้ทุ่มสิบห้าไปช้าสุดนาทีละสิบหยวน
ตามกำหนดการ นาทีละสิบหยวนมาดูกันว่าไอปอนจะเสียกี่หยวนนะครับ ตอนนี้กำลังตามน้องปอน ปอนบอกว่ามาถึงแล้ว
นั่นหรอนั่นหรอ
เมื่อกี้ปอนบอกว่าจะถึงแล้ว แต่ว่ารอแป๊บนะครับ คนขับรถเอากระเป๋าผมไปด้วย
กูจะ crazy
กูจะ crazy
เจอกันเจอกันคุณหมิง เจอกันคุณหมิงเลยน้อง
อ๋อ เราต้องไปต่อเครื่องก่อนใช่ไหมที่คุนหมิง
ใช่ครับผม
แล้วก็จากคุนหมิงไป yichang อันนี้คือเตรียมพร้อมแข่ง
ไม่ใช่เพิ่งซ้อมเสร็จเมื่อกี้
<laughs> เราสามคนเพิ่งซ้อมเสร็จกี่โมงแล้วบ่ายสามแล้วก็
ออกออกจากสนามก็สี่โมงครึ่งแล้วอ่ะ
แล้วก็ <laughs> ซ้อมเสร็จเก็บของแล้วก็มานี่กันหมดเลย
ยาก
มาแล้ว
หน้าด้วยดูมันปิดหน้านะก็อยู่เวลากี่โมงกี่โมง
กดหยุดเวลา
อ่ะโชว์กล้องหน่อยกี่โมงครับห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าร้อยห้าสิบหยวน
ห้าร้อยห้าสิบหยวน
ห้าเท่าไหร่วะ ห้ายี่ห้าสองพันห้าสองพันห้า เราเราสามพันอ่ะแต่นี้สองพันนะ
อ่าจ่ายตอนนี้สองพัน
แต่นี้สองพัน
เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมคนขับรถเอากระเป๋าไป
ผมบอกว่าเปิดหลังรถให้ผมหน่อยครับ
อ่า
เขาบอกโอเคผมลงมาแล้วเขาเขาขับไปเลย
<laughs>
ผมความไม่ทันเลย
แล้วแล้วทำไงเมื่อกี้
ตอนแรกจะวิ่งตามแล้วโอ้เหี้ยโทรหาดีกว่าไม่วิ่งไม่ทันแล้ว
อ๋อ อ๋อ <laughs> นึกว่าวิ่งตาม ครับครบแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินครับ
หาหาประวัติ
พบกับ ผมคือเรา จักรวาล
อะไรกันครับเนี่ยคุณถ่ายอะไรครับ
<laughs>
อย่างนานเลย
คลิปตำนาน ยอหมายเลขเก้าอภิชาติเพชรดมตระกูล โอ้
โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่คุนหมิงเลยครับ นี่นะครับเราก็ถึงสนามบิน yichang เป็นไงบ้างครับกับการเดินทาง
เดินทางไกลครับวันนี้ เราก็ได้เรียนรู้ครับ
ว่า
สิบสอง ชั่วโมงนานจริง นานมาก
นี่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมีซ้อมอีกทีก็
บ่ายสามโมงครับ
บ่ายบ่ายสามโมงก็อีกประมาณห้าชั่วโมงนะครับ รอคนมารับแล้วก็ไปโรงแรมกัน ว้าว เนี่ยครับเขาก็มีสตาฟมารับเราแล้วมารับเอง นี่ครับ รอบนี้เราเดินทางกับทีมอเมริกา ที่เราเจอกันรอบก่อนนะครับ ถึงแล้วโรงแรมของเรานะครับ
Hello. How are you, man? How was your, your trip? Uh, I think we could go both teams at the same time
Sounds good.
inside, and I think it would be better for you and for us for the team to play.
นี่นะเป็นตาราง ซ้อม เวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับเดี๋ยวเวลาบ่ายสามเราจะมีซ้อมนะครับ
เราซ้อมมื้อแรกนี่หว่า
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับบาร์เซโลนาเขาก็เลยชวนเรายิงบอลแล้วก็อาจจะมีลงทีมกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่นี่ซูเปอร์สตาร์ครับ ส่วนอันนี้ อันนี้อะไร
ฉากหลัง
No name no name no name no name เดี๋ยวรอผ่านแมตช์แรกก่อน
เดี๋ยวยิงให้รู้จัก
ยิงเลยแมตช์แรกมารอดูกัน
เอ อ ตอนนี้นะครับเรา
เรากำลังจะสุ่มนะฮะ ว่าใครจะต่อยกับใคร
วิธีโคตรไทยอะ
วิธีแบบว่าง่ายๆ สุ่มแล้วสุ่มอีก
อ่ะแล้วก็
โอเคไงต่อ
สองก็สองอันแรกอยู่ด้วยกัน
สองอันแรกคือวางนี้นะ
วางเลยวางแบบเอ้ยวางอย่างนี้ดีกว่าสับวางสับวางสับเลย
ตอนแรก อ๋อวางแบบปัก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 นะ อ่ะ
มามา
มา มา
อ่าสองขา
มา
อ่ะ
ขา
สองขา
อ่ามันแบบนี้ยังไง
เออ
อ่าผมนอนกับใคร
เปิดค่อย
โอเคจบไปบอลมาลงสมุด
เออ ไปขึ้นห้องพักผ่อนแล้วก็เตรียมไปซ้อม โอ้ฝนตก สนามแข่งของเราที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงทีมกับบาร์เซโลนานะครับ ไปดู
ใช่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
แต่พี่อยากให้สวิงเออสมมติเข้ามาเลยใช่ไหมฝั่งตรงข้ามเก็บบอลแล้วคนที่ปล่อยเลยออกไปฝั่งฝั่งเดิม
อ่า
มาสกรีนแบบ off ball screen อ่ะเปลี่ยนได้แต่ถ้าตัวเองอ่ะโดนสกรีนอ่ะเองโซโล่
อืม อืม
Tiger on three one two three Tiger.
Tiger.
Ten. Ten. Okay, we, we, we will come.
ครับ Hi guys, we are with uh, Spain team.
Yeah, we are we are Team Barcelona from Spain, and we are here in the Yichang Challenger. So and we have been practicing uh, for tomorrow's uh, Challenger with Bangkok City Tigers.
Uh, how how is your feeling to play here, Yichang?
Uh, really good, really good. Now we have a little bit of jet lag. We just came yesterday, a really, really long flight.
Jet lag.
We are tired and getting in shape, but we're happy.
Uh, okay, how long did you uh, prepare for this tournament?
Well, uh, I, I think we, we started the season on February, more or less, uh, playing the Super League in Spain. And well, we, we didn't stop since yet. So we can say like for the last six, seven months, we've been playing together just to, to be ready for this, for these tournaments.
All right. So this is like the second time I play for three C Challenger. How can you like uh, comment us for our team, our games?
I think it's the most important thing now that you are in the qualifying row is to try to score as many points as possible. You, You will have a, a really tough battle tomorrow. Just one, the winner takes it all. So you need to win. And even if you lose the first game, try to score as much points as possible, because sometimes just for one basket more or less, you are in the challenger or outside.
Okay. Can you give some comments about uh, our, our Bangkok team form uh, from the game we just played, from the pick up the, the friendly game we just played?
Oh, uh, I think we, we didn't expect that, that rhythm. I think it's a team that plays really quick and fast, and uh, they put us in trouble for that. So I think for sure this is gonna be your, your key. If you're able to keep a high pace and rhythm, you will you will compete.
ขอบคุณครับ
Thank you. And tell Jimmy from City Monkeys, I'm still waiting my offer.
Oh, yeah, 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 yeah. Yes, yes,
Okay, Jimmy, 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 I haven't received the City Monkeys offer.
จิมมี่นะ
จิมมี่บอกเลยนะเขากำลังรอเล่นกับ ซี ที Monkey อยู่
เออ
เป็นไงครับ เมื่อกี้ได้ลงทีมกับทีมสเปน
สนุกครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะแบบเราหาโอกาสยากมากที่จะลงทีมกับมืออาชีพขนาดนี้ครับ แล้วก็ทีมนี้ก็อันดับสามสเปน ส่วนของคนเขาก็ top สิบเหมือนกัน ก็ถือว่าประสบการณ์ที่ดีของเรา
แล้วเมื่อกี้
เหนื่อยมากเกมเกมเมื่อกี้เขาเล่นกันดีมากแล้วก็ประกบก็เมื่อกี้ไม่ได้เล่น
นี่บ้าหรือเปล่าต้องถามคนนี้ดีกว่านึกยังไงครับยิงลูกปิดเกมเมื่อกี้ ติดตึงซะแล้ว
ผมไม่พูดดีกว่าเอาว่ารอดูในสนาม
อ่า
นี่พี่ถ้าแพ้ตัดออกนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วก็เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ข้าวอร่อยแล้ววันนี้
มันแห้งเกินไป
ไม่เราต้องมั่นใจในกล้ามของเรา
เอาที่แบบ
ได้ได้
ของมันแบบ
ได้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 